สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องลองทำดูนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำฮอร์โมนนมสดค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็จะมีดังนี้นะคะ อันนี้นมที่เราเทไปแล้วนะคะ ก็เติมด้วยน้ำตาลทราย สี่ช้อนนะคะ น้ำตาลทรายก็ จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ อย่างดีเลยนะคะ อันนี้ก็จะเทนมจืดเข้าไปอีกหนึ่งกล่องนะคะ เนี่ยค่ะ เทเข้าไปได้เลยนะคะเพื่อนๆ ต่อด้วยนมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวเนี่ยจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้อง เป็นยี่ห้อนี้นะคะ ก็เทลงไปนะคะ นมเปรี้ยวนี่ค่ะ เป็นตัวจุลินทรีย์อย่างดีเลยค่ะ ช่วยย่อยสลาย ก็คนให้เข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ น้ำตาลทรายนี้ก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์อย่างดีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็ หา ขวดมาใส่นะคะ หรือจะเป็นกระป๋องแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะคะ ก็เทลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เทลงไปเลย แล้วก็ปิดฝา นะคะ ปิดฝาแล้วก็เขย่าด้วยนะคะ เพื่อจะให้ วัตถุดิบทั้งหมดนั้นเข้ากันได้ดีนะคะ ตัวนี้ก็ ใช้ได้เลยนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด วันนะคะ หมักไว้ แต่เพื่อนๆต้องขยันมาเปิดฝาขวดนะคะ เพราะว่ามันจะมีแก๊สนะคะ ต้องมาเขย่าทุกวันนะคะ ช่วง แรกๆอะค่ะ ตัวนี้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนเพื่อนๆมาดูวิธีการใช้ฮอร์โมนนมสดนะคะ ฮอร์โมนนมสดขวดนี้นะคะ ตั้งแต่คราวก่อนนั้นนะคะ อันนี้ก็หมักได้ประมาณ ครึ่งเดือนแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ หมักไว้ ตัวนี้ก็จะเอามารดกวางตุ้งนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นผักกวางตุ้งที่เรารดนะคะ ผักกวางตุ้งนี่ก็เราจะใช้ฮอร์โมนนมสดนี่นะคะ รด ประมาณ สามวันครั้ง เนี่ยค่ะ อันนี้เราตั้งแต่ปลูกมานะคะ เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ คือแปลงผักนี้เราก็ ตอนก่อนปลูกนี้เราก็ใส่ปุ๋ยคอกอะค่ะ ปุ๋ยขี้วัวเนาะ เราก็ใส่แล้วก็หมักอย่างดีนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วเราก็ รดด้วยจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสง แล้วก็สลับกับจุลินทรีย์นมสดนะคะ ผักก็จะงามประมาณนี้นะคะเนี่ย จุลินจุลินทรีย์นมสดก็สามารถ ใช้ได้บ่อยนะคะ สามวันครั้ง เจ็ดวันครั้งก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความขยันที่เราจะรดเนาะ เนี่ยค่ะ ผักก็จะสวยงามเขียวค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็จะรดนะคะ นี่ก็ พอตัดกินกินได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีใช้นะคะ เนี่ยค่ะ ผักสวยมากค่ะ ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถึงจะมีแมลงกินบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ แมลงเจาะหนอนเจาะบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อความสบายใจของเราเนาะ อาหารการกินเราต้องปลอดภัยที่สุด นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอีกเลย รดแต่ฮอร์โมนเอานะคะ ผักก็งาม เนี่ยค่ะ กวางตุ้งเป็นผักที่ปลูกง่ายนะคะ ดูแลง่ายด้วย แล้วก็เร็ว เนี่ยค่ะ วิธีใช้นะคะก็จะเอาฮอร์โมนนมสดเนี่ยนะคะ ประมาณสองช้อนนะคะ ต่อน้ำหนึ่งปี๊บนะคะ ปี๊บขนาดนี้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนแบบนี้ค่ะ ให้น้ำกับ ฮอร์โมนนมสดมันเข้ากัน แล้วก็เอาไปรดกวางตุ้งได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราสามารถรดได้บ่อยนะคะ วันเว้นวันก็ได้ค่ะ สามวันครั้งก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ผักก็จะได้งามน่าทานแบบนี้นะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองปลูกกวางตุ้งดูนะคะ เป็นผักที่ปลูกง่าย แล้วก็การดูแลรักษาก็ง่าย ปุ๋ยนี้เราก็จะเน้นปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ เราหมักไว้อย่างดีนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราเนาะ